สวัสดีค่ะ พี่เฟย์นะคะ เดี๋ยวพี่เฟย์จะมาเขียนเขียนคลิปเมื่อกี้นะ เยอะมาก ไปดู อี พี สอง เอ้ย ไปดู อี พี หนึ่งนะคะ อันนี้เป็น อี พี สอง ของพี่เฟย์พาว้า
อี พี หนึ่งเป็นพี่โฟคนเดียวใช่ไหม
แต่จะจบเร็วมากเลยนะ
แต่ว่าขอรีวิวด้วยค่ะ
เออพี่เฟย์จะทำอะไรดู
รีวิวก่อนรีวิวก่อนโชว์ก่อน
เห็นปะคะ
ว่ามีอะไรบ้าง
นี่อันนี้มีของเล่นด้วย
ของจิ๋ว
เนี่ยของเล่นจิ๋วว้ายหลุด หก เดี๋ยวพี่เฟย์จะแนะนำนะว่ามีอะไรมั่ง นี่อันนี้มีที่ถูบ้านจิ๋วมากจิ๋วไหม
เฮ้ย เปลวเฮ่ไม่ใช่
อันนี้เป็นขวดจิ๋วแต่อันนี้มีสองขวดเดี๋ยวพี่เฟย์เอาให้ดู
กินน้ำเฟกินน้ำ
เดี๋ยวพี่เฟย์เอาให้ดูนะ อันนี้พี่โฟอยู่ด้วย เยอะลงมาหาหน่อย
เฟถ่ายไปสิ
พี่วอมลงมาหาหน่อยดิ นี่เดี๋ยวพี่เฟย์จะให้ดูนะว่ามันมีสองขวด นี่ อันนี้เป็นขวดใสกับขวดไม่ใสใครใครอยากได้นะมาที่ช่องโฟเฟพาเล่น ตามมาเลยติดตามมาเลยนะ แล้วก็มีนี่ สวยนะคะ พี่เฟย์เป็นคนต่อเองนะ ใครอยากได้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  ใครอยากได้คอมเมนต์มาเลยนะคะอันนี้เป็นไอติมไอติมน่ารักนะคะ แล้วก็มี เพชรพลอยดู
ทุกคนน้องๆค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โพจะมารีวิวของเล่นสุดแปลกให้ดูนะคะ
ใช่
เพราะว่าพรุ่งนี้พี่โพจะไปซื้อ ของมารีวิว
ไปดู อี พีสามนะ
อี พี สามนะคะ อี พี แรกเป็นของพี่โฟใช่ไหม
ใช่ อี พี สองเป็นของพี่เฟย์เด็กๆดูนี่เดี๋ยวพี่เฟย์จะทำอะไรให้
อี
มันลอยดู
พีสามก็จะเป็นพี่โฟพี่เฟย์ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เฟย์จะทำอะไรให้ดูนะ หนึ่งสองสาม บัมบะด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 ัม
รีวิวอีก
พี่ว่าขอกันไกลหน่อย
มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
รีบัมบะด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 ัม
ดินสอรีวิวไปยัง
ด้านหลังนะคะพี่เฟย์เก็บแบบนี้ นี่มันคือของเล่น
มีของแถมด้วย
ของแถมใครอยากได้ของแถม ของแถมคือลูกอม
ไม่ใช่ไม่ใช่ของแถมนั้น
ของแถมคือลูกอม
อมอะไร
อมบู
เฟซปิดกล้องไว้ก่อน
ทำไมอ่ะ
พี่วางไว้นะ แล้วเฟซก็โชว์นะพอพี่เปิดกล้องพอไหม หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวพี่เฟยจะให้อะไรโยนลงมานะ หนึ่งสองสาม
เอาใหม่เอาใหม่
แป๊บหนึ่งนะหนึ่งสองสาม เออ นี่เป็นหนังสือของพี่เฟยเดี๋ยวพี่เฟยจะให้ดูแต่ละอันนะ นี่อันนี้เป็นนางเงือกที่พี่เฟยวาดเองแล้วก็มีที่พี่เฟยทำเองนะเดี๋ยวพี่เฟยจะเอาอีกอันหนึ่งให้ดูนะ นี่ อันนี้เป็นรักแม่หรือรักเพื่อน อันนี้ก็ ว้าว นี่อันนี้พี่เฟยวาดเองอันนี้น้องพี่เฟยวาดดู นี่สวยเลย อันนี้เป็นสองบวกสองให้เพื่อนพี่เฟยทำให้นะ
เฟ เฟ
แล้วอันนี้ก็เป็นที่พี่เฟยวาดเอง
เฟ เฟเฟ
อันนี้เพื่อนวาดอันนี้ที่เฟยวาดแต่ว่า
เฟ เฟ
แต่ว่า เขาแต่ว่าเขาฟังมาทำแล้วอันนี้ก็เป็นที่ห่วง เนี่ย ที่เอาไว้เก็บของอ่ะ แล้วก็มีเรือใบ
เฟเฟเฟก็เลยนะ
และอันนี้เป็นของฟางแล้วอันนี้ก็เป็นของพี่เฟย อันนี้หน้าเปล่า แล้วอันนี้เพื่อนพี่เฟยแล้วอันนี้พี่เฟยวาดเองดู ขาพี่เฟยวาดอ่ะ อันนี้ของน้องฟางของพี่เฟยด้วย อันนั้นของ ปิ่นปิ่นโตกับ ของน้องของพี่เฟยแล้วดู พี่เฟยวาดเองอะได้นะ ใครวาดได้บอกมาเลย
เฟเฟ
อันนี้เป็นผีซอมบี้
เฟเฟเฟว่าเฟใครใครว่าได้อย่าลืมคอมใครใครว่าพี่เฟว่าสวยอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ
ใครว่าพี่เฟยวาดสวยอย่าลืมคอมเมนต์นะคะนี่ดู เพื่อนพี่เฟยวาดอะอย่างสวยเลย แล้วของพี่เฟยวาดอือหือยังไม่เสร็จเลย ดูน่ารักไหมคะ เนี่ยอันนี้พี่เฟยวาดเหมือนกันแต่อันนี้พี่เฟยวาดเองแต่ น้องพี่เฟยมาทำดูดิ ใครใครชอบใครชอบใครรักน้องพี่เฟยหรือว่าใครรักพี่เฟยมากกว่าคอมเมนต์มาเลย
เฟ
ตอนนี้ ดูพี่เฟยเขียนหนึ่งบวกหนึ่งแล้วพี่เฟยจังจะเขียนสองเพื่อนพี่เฟยมาดึงมือพี่เฟยกลายเป็นเขียนหัวใจอ่ะดู แล้วนี้ก็เป็นน้องแมวน้องหมาแล้วก็ A B C D นี่ เดี๋ยวพี่เฟยจะเอาอะไรให้ดูที่พี่เฟยวาดได้ อันนะ
เฟ่เฟ่เฟ่วันนี้มีน้องบุญโผล่วาดด้วย
อันนี้ทุกคน ดู
สวยมาก
เขามาวาด
สวยไหม
ไม่เห็นสวยเลยเลยเถอะ อันนี้เป็นน้ำที่พี่เฟยวาดเองนะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไม่ใช่ นี่ เกม A E I O U บ๊ายบาย